เจ้าสินเจ้า
สินเจ้าสินเจ้า
แม่ค้าหน้าตาดี Vietnam มากเลยหน้าตาดีดีเหมือนคน Vietnam เป๊ะเลย เป็นร้านขายหอยเนาะ ที่นี่เขาชอบกินหอยนะ หอยนานาชนิดเลย
เอาหอยใหญ่ก่อนเลยว่ะ วัน
อืม
โอเค วัน เอาแบบใหญ่
ฝั่งซ้ายเลยนะเนี่ย มันยังดิ้นอยู่เลยนะท่านผู้ชม
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับนี่อูนิสดสด ใหญ่ๆเลย
พอลุงกับป้าเขาบอกว่าไปเอาที่ทะเลมา
โอ้โห
ขามันยังดิ้นอยู่เลย
สดสดนั่งรอไปครึ่งชั่วโมงจะหลับเอา
สลับเอา
อ๋อโอเค
คน เขาก็ไปดำน้ำมาอยู่
อ๋อ thank you thank you อ๋อ โอเค
อ่ะ
thank you
วิต้าชาแนล
นี่ครับผมมาแล้ว
ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อูนิอูนิอูนิ
มัน
นี่นะครับอูนิ
เป็น
น่ากิน เป็นนะ
จากทะเลยาจาง
ใช่
สดเกิน ใส่วาซาบ เยอะๆหน่อยครับวาซาบมันต้องขึ้นหน่อยครับ วาซาบมันต้องขึ้นหน่อยครับ
นี่ฮะ
ต้องเปิดเกมโอเค โดนเข้าไปแล้ว
เป็นเหมือนหมู่บ้านชาวประมงเรากำลังจะไปตลาดปลากัน
ใช่แล้ว นี่ของหวานของหวานเดี๋ยวจะมานั่งกินอยู่
ของหวานที่หมอนชอบกินอ่ะ
นี่นะครับ
นี่ไงร้านแลกเงิน
ร้านแลกเงินนี่แลกได้เลย
แต่ไปแลกตรงนู้นได้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะบอกไว้ตลาด ดำมาร์เก็ต
ตลาดดำ
แถวนั้นแหละมันจะเป็นร้านทองร้านเพชรอยู่
แหล่งแลกเงินที่ญาจางนะ
ใช่
ใครมาใครไปต้องมาแลกที่นี่เลย
ดำมาร์เก็ต
ดำมาร์เก็ต
ตลาดดำมาร์เก็ต
สงสัยเราต้องไปถ่ายรีวิวใหม่อีกรอบด้วยมั้ง
เลี้ยวซ้าย
สองข้าวสารบ้านเรานี่หว่า
โอ้เข้าใจแล้วอ่ะอ๋อ
นี่ไง ตลาดมันอาจจะปิด
ถึงบางอ้อเลยอ่ะ อูนี่ก็อูนี่เหอะโดดใส่อย่างเดียวอ่ะ
บางอ้อ
มันปิดแล้วล่ะ เขาปิดกันหมดแล้ว
หาเก็บกากมันดิเผื่อมีกากเหลือไง
นี่ตลาดนี้แหละ
จริงมาเลย
นี่นะฮะ
เราอาจจะต้องมาตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้าอีกทีนึงเนาะ
นี่ขาเก็บกากเก็บกากเก็บกากแล้วหนึ่งอันขายอะไรกัน
เรามาตอนที่มันปิดแล้ว
โอ้ อะไรนะหมูปลาหมึกสดๆเลยโอ้โห
ปลา
ต่อว่า
Cái xay ngon xay
ท่าเรือมันจะขึ้นตรงนี้นะ
kem nhỏ mấy hàng nhỏ.
ตรงนี้คือตลาด ปลาเลยนะตลาดปลาที่ญาจางเลย
ใช่ อืม
โอ้โหปลาหมึกน่ากินเลยสดสด
อืม
โอ้โหรถคันนี้มันผูกไหมหรือว่ายังไงเนี่ย โอ้โห
ก็เป็นอย่างนี้ลูกคน Vietnam เขา
อ๋อ แท้ๆเลยอ่ะประมงแท้ๆเลยอ่ะ
ประมงเป็นท่าขึ้นเรือเนาะ
ต้องมาแต่เช้าแหละ
ต้องมาตอนเช้า
เช้าเลยอ่ะ
ว่าได้เห็นอะไรสดๆแบบ
อืม
ใหม่ๆเลยแหละ อะไร
อืม
ไปให้สุดดิ ไปให้สุดอยู่ที่เปิด
นั่นไง
อ๋อ โห
นู่นเป็นท่าขึ้นเรือหมดเลย
นู่นน้ำแข็งเขาเอาไปแล้วเอาไปเตรียมน็อกแล้วต้องไปประมงแล้ว
ประมง ของแท้อันนี้ประมงไปออกแล้วออกเรือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาญาจางนะฮะเป็นตลาดปลาแท้ๆขึ้นเรือประมงกันเลยเป็นชาวประมงจะอยู่ที่นี่กันเนาะ
อืม
เฮ้ยคนหวานแหด้วยวะ
เดี๋ยว
ต้องมาตอนเช้า ตอนนี้มันปิดแล้ว
ไม่ใช่หวานแหลูก
อ๋อดัก
ไอ้ตะข่าย
ค่ะ
นึกว่าหวานแห
โอ้ อ๋อ สินเจ้า
คุณเจ้า
อุ้ยแขนขาดไปแล้วคนนั้นอ่ะเห็นยังอ่ะ
ยังไม่เห็นไม่ได้มอง
เห็นแล้ว
นั่งกินข้าวยองๆแขนขาดไปแล้วอ่ะ อันนั้นจะโดนปลาฉลามกัดแขนอ่ะ แท้ๆเลยว่าอะไร
อืม
ว่าตอนเช้าน่าจะเห็นอะไรที่มันสุดๆอ่ะนะอะไรนะ
พรุ่งนี้เราอาจจะต้องมาแต่เช้าหน่อยก็อยากไปได้เห็น
มาสักตื่นตี 5เลยแล้วดังงานปลุกเลยนอนแต่วันอ่ะ
ใช่ต้องก่อนขึ้นเครื่อง
เนาะ
อืม
นางงอน
เจ้าสินเจ้า
สินเจ้าสินเจ้า
แม่ค้าหน้าตาดี Vietnam มากเลยหน้าตาดีดีเหมือนคน Vietnam เป๊ะเลย เป็นร้านขายหอยเนาะ ที่นี่เขาชอบกินหอยนะ หอยนานาชนิดเลย เนี่ย
เอาหอยใหญ่ก่อนเลยว่ะ วาง
อืม
โอเค วัน
อันนี้เป็นอยู่ใกล้ๆกับตลาดปลาเนาะตลาดปลาที่เราเลี้ยว พอตลาดปลาแล้วเราเลี้ยวซ้ายขึ้นมา
ตลาดค้าส่งปลาเลย
ใช่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นมา
เป็นท่าเรือแพปลาเลยนะฮะ
เป็นท่าขึ้นปลา
ท่าขึ้นปลาที่ญาจางเลยครับผมพาเราขับออกมาหน่อยเนี่ยจะเจอแหล่งขายหอยบ้านๆถูกๆเลยนี่ดู
อยู่ขวามือ
ดู โอ้โห
เขาขายแบบว่าเป็นชั่งโลเนาะ
สุดยอดสุดยอด
เขาให้ครึ่งโล เราสั่งจานหนึ่งก็ให้ครึ่งโล เดี๋ยวเราไปรอกินกัน
ร้อนๆเลยนี่
ร้อนๆเขาต้มอยู่มีเตาอยู่ข้างล่าง
ร้อนๆเลยอ่ะไป
มันจะมีเตาอยู่ข้างล่าง
ดูทางขึ้นดูทางขึ้นแล้วดูทางขึ้น นี่ทางขึ้น ทางขึ้นทางขึ้นเป็นอย่างนี้
ไปเจ้าหยิบน้ำมาหน่อยน้ำมาหน่อย มาลองกันดู
รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
คนเวียดเขาชอบกินหอยกันมากเลย
นี่
แอบถ่ายเขา
อ่ะไปแล้วครับผมไปแล้วเอาเข็มใหม่เลย
เขาจะมีเข็มให้
เข็มใหม่เลย
แล้วก็เนี่ย ถ้าเป็นสมัยเขาเด็กๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนหนามมะตูมหรืออะไร
ดูดิ โอ้
เอามาให้เราจิ้ม
เอารสชาติเปรี้ยวได้อีกอ่ะ
ไปต้าชิมนะ
มันคือหอยชักตีน
ฮะ
หอยชักตีนอ่ะ
อ๋อเหรอ เออหอยชักตีนแหละไม่มีตีน
อย่าคายขาออกมาอย่าเคี้ยวหมด
มันคือหอยชักตีนเราไม่รู้
อืมอืม
นี่ไง
ดูดิว่าจานเท่าไหร่
อืม มันคือหอยชักตีนเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มก่อน
เดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังว่ามันคืออะไร
ประมาณว่าเหมือนหอยชักตีนนะครับ แต่ว่าตัวเล็ก
ชักตีนเลยแหละ
เดี๋ยวบ้านเราจะตัวใหญ่เนาะ
เอาใส่จานหรือใส่เปลือกที่ไหนอะ
ถังขยะอยู่ข้างล่างไว้ต้าเอาออกไปให้หมอน
นี่ หอยชักตีนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มนิดนึงเดี๋ยวผมใส่น้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มมีหลายตัวให้เลือกนะ
เอาหลายๆตัวเลยลองดู
นี่มีหลายตัวมากเลย
ตัวนี้น่าจะแบบไม่ค่อยโดนอ่ะแค่นี้พอเปลือง
มันใส่น้ำตาลปี๊บเลยอันเมื่อกี้
เราต้องใส่หลายถ้วยว่าน้ำจิ้มอ่ะหรือว่าถ้วยเดียว
แล้วแต่คนชอบรสไหน
อันนี้ซีฟู้ด หรือเปล่าไม่รู้นะ
ลองดู
ของโปรดวิต้ามาแล้วเว้ยสั่งให้วิต้าเขา คอยดูนะ
หอยหลอดมากัน
หนักกว่าเมื่อคืนอีกไปกินทำไมไม่รู้เมื่อคืน
ครึ่งโลอ่ะ
เอาไปเลยลองชิมอันนี้ก่อนอ่ะนี่นะครับ อย่าลืมนะครับแวะมาในเมืองนะครับเป็นหอยชาวบ้านเลยร้าน
อันนี้จิ้มไปเมื่อกี้มันเป็นน้ำจิ้มมะขาม
เอาเหรอมองเข้าไปเหมือนซีฟู้ดเลยอ่ะ พี่ต้าไปดูที่ไหนเขาทำอะไรต่อ อ๋อเป็นช่างเหรอ
จิ้มมะขาม อุ้ยกินไปก่อนก็ได้เขาก็กินทีหลัง
ซีฟู้ด
หอยซักตีน
อร่อยดีนะฮะ สดมากเนาะ
สดจริง
ดูดิ ต่อไปลองนี่ หาที่หอย
น้ำอ่ะ
ไหนอ่ะ
มีผักมาให้ด้วยเนาะ
อยู่นี่อยู่นี่
เพิ่มอีกนะนี่จะเป็นหอยหลอด ตัวใหญ่เมื่อคืนนี้จานละ400 เรา
เอาเข็มหาย
<coughs> ดูว่าวันนี้ จะจานละเท่าไหร่ เมื่อคืน400แล้วก็มีหอยแบบนี้เหมือน
เมื่อคืนเรากินอันเนี้ย 400
ที่ดารัส
เยอะป่าด้วยวันนี้เยอะป่า
อันนี้หอยหวานเหรอ
หอยหวานเนี่ยหอยหวานแท้แท้แท้ๆเลยหอยหวานอันนี้หอยชักตีน
แต่ว่าตัวมันจะเล็กหน่อยเนาะ ไม่ใช่ตีน
หอยชักตีนบ้านเราอันนี้หอยเจดี นี่อันนี้เรียกหอยเจดี
จะดี
หอยเจดีนะฮะสั่งมาทั้งหมด4หอยนะฮะสายหอย
มันไปล่ม
ย้ำนะฮะสายหอยมายาจางได้เลยมีหอยเยอะนะครับ
ใครชอบ
ข้าวต้ม
อ๋อแม่ค้าเขาแบบเจียวกระเทียมไว้ ใส่หอย เจียวเองเลย เป็นร้านขายหอย มีหอยนางรมขายนะโลละ 80,000นะคะ
เฮ้ยกิโล
ที่นี่
อุ้ย
1 กิโลอ๋อ 1 กิโลที่นี่เขาจะชอบกินย่างกัน
ทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้โต๊ะนั้นเขามาสั่ง กิโลหนึ่ง 1 กิโล
อ๋
1 กิโล
เขาจะชอบกินย่างกันแต่คนไทยเรากินซาซิมิ
อ ต้องลองดูเนาะ
แล้วก็ขายหอยเพียบไปหมดเลย ต้องลองดู 80,000ก็ 80,000ก็ประมาณสัก
133 บาท ไม่เพียบเลย
130 บาท140 บาทเนาะ
140 บาทได้เยอะเลยอ่ะ
140 บาทได้เยอะตัวเลย
เจอหอยอันนี้ยังไม่เคยกินเลยเนี่ย
แต่เราต้องซาซิมิ
โอ้โห
มัน
แล้วตัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
หอยอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่ข้างในนั่นแหละ
มีตัวปะ
ไม่รู้ดิ มันต้องมีตัวแหละ
ไม่มีหรอกมั้งเปลือกเปล่า
เบิกมาขายโชว์เหรอ
อันนี้มี
อันนี้ก็มีนี่เห็นไหมนี่เขาทำไว้แล้วนี่ ต้มไว้แล้ว แต่ที่นี่เขาขาย
กินทะเลมาเลยอ่ะ
แต่ที่นี่เขาขายจานละ30,000เองนะนี่
ถูกว่ะ
เนี่ย เมื่อกี้เราไปกินมามีจานละ40,000แล้วก็ 50,000 ใช่
ใช่เมื่อกี้ 40,000 50,000ตอนนี้30,000เองอ่ะ
อันนี้เขาขายจานละ30,000ก็มีคนมานั่งกินเรื่อยกลางคืนน่าจะเปิดเต็มเพราะว่าตอนนี้นี่ไงมีรอยกินอูนิด้วยนะ
อ๋อ เฮ้ย
ใช่อูนิ อูนิ
กูมีอะไรมาตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
อูนิ
ใหญ่ไหม
ไปดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ร้านป้าเขายังไม่เปิดอาจจะเปิดตอนเย็นอาจจะเปิดเต็มอ่ะเนาะ
อะไรเนี่ย
บอกหรือยังว่าซาชิมิอ่ะ
มันย่างเลยพี่
ให้มันมาก่อนหน่อย อ๋อนี่โปร อ๋อ ไม่ใช่มะพร้าวนะ เพื่อนๆดูดิ นี่อูนี่หรือมะพร้าวเนี่ย บอกหน่อยดิทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวก็มา
ไม่เราอยากได้ซาซิมิ
อันนี้คือตัวมันอย่างนี้นะแล้วหนามมันจะใหญ่ขนาดไหน
แต่เขาเคาะออกไปแล้ว
ตัวละ40,000เท่ากับ66 บาท ถูกมากเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เสียดายครับพรุ่งนี้เราจองตั๋วกลับไปโฮจิมินห์แล้วนะฮะ เป็นตั๋วเครื่องบินนะครับออกแต่เช้าเลย
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ตะเวนแดกทั้งวันไปเลยเพราะเราไม่เข้าสวนสนุกแล้ว
กินเสร็จแล้วก็นอน โอเคครับเพื่อนๆไปตะลุยกินกับทัวร์ไทยบ้านนะครับไปครับผมเทียบ หอยนางรมสดๆนะฮะจากทะเล ญาจางนะครับ
เมื่อคืน
จานนี้อยู่ที่ 80,000 Vietnam ดงนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยโดนกันไปหัวแบะเลยฮะ180,000
แสนแสนแปด
โลละ180,000อันนี้พอมากินอยู่เป็นแบบสตรีทฟู้ด
ที่เราบอก
บ้านๆคน Vietnam มากินกันเยอะ
มาทางที่จะไปตลาดปลา
ใช่
อ๋อ thank you
80,000 Vietnam ดงโอเค thank you thank you thank you
Thank you.
เราสั่งอูนิด้วยเนาะ
เดี๋ยวมีอูนีอีกเป็นสตรีทฟู้ดไทยบ้านนะฮะ ใครไม่เข้าใจถามได้ว่าอยู่ตรงไหนโทรมาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจกันถ้าอยู่ในเมืองไทยอ่ะโทรมาได้เลย
โทรมาได้ทุก24 ชั่วโมง
โทรมาได้เลยมาพูดคุยกันนะฮะแล้วเมื่อกี้สั่งอูนีไปอีกเขาบอกรอ30 นาทีนะฮะ30 นาทีอันนี้เป็นหอยนางรม
ย่างสดๆอยู่เลย
Vietnam
สังเกตอย่างนี้ เรียงลงมาแล้วมันจะหุบเข้าไป
ชิมให้ท่านผู้ชมดูดิพี่ต้า
อ่ะบายนี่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 
หมอนเปิดก่อน เปิดก่อน
เดี๋ยวดิ
โหลดไป
นี่เก็บค่าหลอดกูอีกเหรอ
Yes
เอากินไปเถอะไปเอากลับบ้าน อย่าใส่เยอะ
อ้าวไป
เหมือนที่
เปิดก่อนเลย
เหมือนแล้วไอ้หมอนเปิดก่อนเลยเอา
ใส่เองเปิดเอง
เหมือนที่นั่นน่ะเหมือนที่ เมืองเวอะ เกือบตายหายพี่ต้า
ช้อนก็มีนะ
เป็นไงบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
หนา
หน้าครับผมท่านผู้ชมดูนะครับวาซาบิที่นี่แรงมาก แรงครับ หน้าเสียแล้วครับ ขอเดี๋ยว
แต่ว่า
บอกได้เลยว่าตัวที่ Vietnam อ่ะแรงที่สุดเลยเนาะ เราเคยโดนมาที่เวสวิต้า
กูโดนไปเต็มคำ
สุดยอดครับผมวาซาบิที่ Vietnam
วิต้าเกือบตายหา
ยอม
เอาตามวิต้าบ้าง
ไป
ด้วยทักษะการเอาตัวรอดจากวาซาบินะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ ติ่งแมวเข้านี้นะฮะแค่นี้ก็ขึ้นนะ
เอา
เกือบตายอะ
แรงจริง
เก็บไปยังขนมอ่ะ
แล้วถ้าอยากตัดก็ มะนาวช่วยได้ เมื่อกี้จากการประวัติจากที่
ต้องเอาตัวนี้มาตัดนะฮะ
เวก็ เข็ดแล้ว
ยังไงบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ตูดตูดตูด
ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียว
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับ
ใส่นิดเดียว เวอร์กันทั้งทีมเลย
อ้าวอุนิอุนิอุนิ
Nói nó 20.000 hả?
เล็ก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  small small
Đâu nói 20 được rồi. Nãy cho trong lớn có đầu 40.
โอ้ปัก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  นี่เคาะให้หนามมันออกไปก่อนนะฮะ
Đặt đâu?
เอ้สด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 
ตัวพี่ยัง
Giờ hôm nào ở đâu?
อ๋อ เป็นเลย
ไปหามาทั่วเลยตามโขดหิน
พอ ไม่รู้
Mấy con? 10 con, 5 con, 10 con, 10 con hả?
เย่
หามาทั่วเลย
นี่นะฮะอูนิสดสด
10 con hả? 10 con hả?
ห้าห้าห้าไฟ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 โอ้โห อูนิสดสดนะครับนี่จาก Vista Channel นะฮะ Vista Channel อยากลองใช่ไหมตัวไหนครับผมกี่หมื่น
20,000ครับ
20,000เป็นเงินไทยเท่าไหร่
33 บาท
33 บาทนะฮะนี่อูนิตัว33 บาทนะครับหากินได้นะที่ไหน ที่ไหน
ตาม
เอาแบตใหม่
สั่งตายเลยนะเนี่ย มันยังดิ้นอยู่เลยนะท่านผู้ชม
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับนี่อูนิสดสด ใหญ่ๆเลย
พอลุงกับป้าเขาบอกว่าไปเอาที่ทะเลมา
โอ้โห
ขามันยังดิ้นอยู่เลย
สดสดนั่งรอไปครึ่งชั่วโมงจะหลับเอา
สลับเอา
อ๋อโอเค
คน เขาก็ไปดำน้ำมาอยู่
อ๋อ thank you thank you อ๋อ โอเค thank you
วิต้าชาแนล
นี่ครับผมมาแล้ว
ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อูนิอูนิอูนิ
มัน
นี่นะครับ Vista Channel ครับผมเป็นยังไงลองให้เพื่อนๆได้ดูหน่อย
สั่ง
สดไหม
สดยังดิ้นอยู่ขามันยังดิ้นอยู่เนี่ย
คือขายังดิ้นอยู่เลยนะฮะดิ้นเดวๆอยู่เลย
เพิ่งไปดำมา เนี่ยยังดิ้นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอ้กิ่งเนี่ย
โอ้ สดมากนะครับอูนิที่ Nha Trang นะฮะตัวละ33 บาท
สั่งตายมาเลยจ้า
ตัวละ33 บาทสดสด อ่ะมองหน้าหน่อยมองกล้องหน่อยครับ สดกว่านี้ก็กินในน้ำแล้วอะครับ
ขอ ลองดูสดๆสักกีบหนึ่งเอากีบหนึ่งพอ
เอากีบหนึ่งเอากีบหนึ่ง
ไม่เยอะ
นี่ในโถมันจะมีอยู่เยอะอยู่นะแต่ว่า
ขอกีบเดียว เดียว
ลองชิมลิ้มลองดูนะครับระวังข้างมันอะไรเนี่ย
ขอกินสดก่อนนะ
โอ้โหอันนี้ฟูมากเลยอ่ะ ครีมมี่แค่ไหนเขาว่าครีมมี่อ่ะดูนี่เป็นไง
อืม
คาวไหมทีนี้
ต่างกับที่อุดรเป็นไงอุดรยังไง
ต่างกับที่เราไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
อันนั้นลองหน่อย
มันจะสด มันจะสดมากเลย มันไม่คาว ว่าเขาใส่อะไร
ไม่ใส่เลยอะไรเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
เป็นไงบอกท่านผู้ชมหน่อย มันไม่เก่าเหมือนที่ร้านพวกร้านอาหารญี่ปุ่น
ไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นบูดไม่มีกลิ่นสาบนะฮะ
ใช่
สดสดมีกลิ่นน้ำทะเลแบบอ่อนๆนะฮะ อร่อยมาก มาแล้วมาแล้วมาเป็นชิ้นเลยเอาดูวิธีการทำแล้วอ่ะ โอ้โหกับวิต้าชาแนลนะฮะ
อันนี้ใส่ซอสลงไปหน่อย ซอสบอกพริก
โอ้ อูนิ อันนี้มีบีบมะนาวนะฮะเย็บ
สดมาก
สมคำล่ำลือ
สดกว่านี้ก็กินในน้ำแล้วล่ะ
สดกว่านี้กินในน้ำเพราะ
สดแบบสั่งตายเลยอะ
หนามมันยังขยับอยู่เลยอ่ะ
สั่งตายมาเลย
เมื่อกี้เอามาหนามยังขยับอยู่เลยอ่ะ
อืม
เขาให้เรารอไป30 นาทีเนาะกว่าจะได้มากินเพราะว่าเขาส่งคนไปจับอยู่
ใช่
ใช่
มันคงเยอะมากอะเนาะ
มันคงเยอะเหมือนบ้านเราแหละบ้านเราก็เยอะแต่
แต่ไม่สดเท่านี้ไง
ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างไอตัวนี้ เนื้อฟูมาเลยนะเห็น เนื้อฟูๆเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนๆของแท้ที่ Nha Trang นะครับ ไม่ต้องไปที่ตลาดนะอยู่ข้างทางเลยเนาะ อยู่ข้างทางออกมาจากตรงริมทะเลอ่ะจะเป็นแบบร้านชาวบ้านอ่ะ
ร้านข้างทางสั่งเขาได้ นี่ไง
เปิดรูปให้เขาดูเลยจะกินแบบไหนเปิดรูปให้เขาดูเลย โอ้โหสุดยอด ใหญ่ขนาดไหนเอาวางใกล้ๆใกล้ๆหน้าดูดิใหญ่ขนาดไหนเนี่ยดูดิดูความใหญ่มันดิ
ใหญ่ แต่ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่นี้ป้าเขาบอกว่าตัวเล็กนะเนี่ย
ก็เลยคิดให้ถูกหน่อยตัวเล็ก 20,000ตัวใหญ่40,000ไอ้คำว่าใหญ่เนี่ยใหญ่เท่าลูกมะพร้าวอ่ะ
ใช่ ใหญ่จริงๆใหญ่มาก
ใหญ่เท่าลูกมะพร้าว
อย่างที่เราถ่ายตอนแรกอ่ะ พอแล้ว
นี่อีกตัวนะฮะ ตัวนี้จะเนื้อน้อยหน่อย แล้วแต่ตัวนะครับแล้วแต่ตัว
ตัวนี้มันแก่แล้ว ไอ้พวกไข่เป็นก้อนๆแบบนี้เหมือนแก่
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
อร่อยไหม อร่อยไหม
โอ้โห อูนี่
บอกไง
บอกท่านผู้ชมหน่อย
อร่อย
ยอสมใจไหมครับได้มาญาจางครั้งนี้
เรียบร้อยฮะ
perfect ไหม
perfect
เอาอีก100 ตัวไหมแบบที่คุย
พอแล้ว
เออ
100 ตัวไปไม่รอดครับท่าน
พี่โมครับ
ตอนมาบอกจะกิน100 ตัวนะฮะพอมาถึง5 ตัวก็ยังขยะยังช้าเลย
เดี๋ยวบาปกรรม
มากันเป็นๆขายังดิ้นใครสั่งลุงก็จะสั่งคนไปดำมาให้ แล้วก็เอามาให้ลูกค้ากิน หกสุดๆ
นี่ อันนี้แปลกดีเนาะใส่ไข่เนาะ
ใช่อันนี้เป็นแบบย่างใส่ไข่นะ ต้องย่างให้ไข่สุกก่อน
ตัวละ20,000 Vietnam ดง
ใช่เดี๋ยวเราลองกินกัน สดมากๆเลย
นี่นะครับคุณ
จากทะเลยาจาง
ใส่วาซาบ เยอะๆหน่อยครับวาซาบมันต้องขึ้นหน่อยครับ วาซาบมันต้องขึ้นหน่อยครับ
นี่ฮะ
เอาเปิดเกมโอเค
อร่อย
โดนเข้าไปแล้ว
หอยหวานแท้
หอยหวานบนทะเลยาจางนะครับจานละ50,000 Vietnam ดงนะฮะ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นๆเลยครับผม เป็นหอยหวานเป็นๆนะฮะ นี่จานละ50,000 Vietnam ดง สดๆใหม่ๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช้ได้ครับ นี่นะครับ มากันอีกเมนูนะครับผมเป็นอูนิย่างใส่ไข่นะฮะ
พิเศษใส่ไข่
ไข่จะเป็นแนวแบบว่าออนเซนหน่อยๆนะครับผมแปลกประหลาดครับตัวใหญ่นี่เกือบเท่าหน้าเลยมันจะมีอีกไซส์หนึ่งไซส์ใหญ่เท่าลูกมะพร้าวไม่รู้อูนิพันธุ์ไหนนะฮะแต่ใหญ่เท่าลูกมะพร้าวเลย
บาบุญ
ยังไงถ้าเพื่อนๆมาแล้วออกมาจากในเมืองนะครับที่มันจะมีทะเลติดทะเลออกมาเลยเพื่อมุ่งหน้าไปทางตัวประมงนะฮะหรือตรงไวเปอร์
ท่าเรือขายปลาใหญ่
ท่าเรือขายปลามันจะอยู่ซ้าย สองข้างทางเลยซ้ายมือขวามือ
ร้านเลยถ้าร้านบ้านๆน่ะจะถูก
ยิ่งร้านบ้านๆยิ่งถูก
เป็น
แต่ถ้าร้านพวกมีตู้กระจกอะไรแบบนี้อันนั้นก็จะแพงขึ้นไปหน่อยแต่ถ้าตรงนั้นมีขายเกี่ยวกับ ที่ติดทะเลจะแพงยิ่งกว่าอีก อ่ะไปลิ้มลองกัน อูนิ
ชิมสดก่อน
ไปแล้วฮะอูนิใส่ไข่นะฮะไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้น
ร้อน ร้อน
โอ้โห ความอร่อยเปลี่ยน หอม
ทีนี้ใส่ซอส
หอมอูนิมาก โอ้โหพยาธิหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย
ไม่
ลองไส้นะ
ไป ใช้ได้ครับใส่ซอสเข้าไปก็จะเป็นเหมือนแบบกินไข่ลวกอ่ะ
ไข่ลวก
ลองชิม
ไป Vista Channel ลองบ้างนะครับ อูนิใส่ไข่
เมนูแบบนี้ก็ยังไม่เคยเห็นที่ไทยเลยนะ
เอาไปเลย อูนิใส่ไข่
รสชาติเปลี่ยนใช่ คล้ายๆอูนินึ่งไง
โอ้โห อูนิใส่ไข่ คือกลิ่นอูนิกลายเป็นดีขึ้นมาคือไม่คาวเยอะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนกินไม่คาวเยอะอ่ะมันจะหอมอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ ย่างถ่านย่างถ่าน
แล้วย่างถ่านด้วยเนาะเปลือกจะไม่ไหม้หน่อยๆ นี่ถ้าเป็นตัวใหญ่ยิ่งจะอร่อยกว่านี้อีก
หอมถ่านมากเลยเราจะใส่พริกอันนิดนึง เพื่อให้มันแซ่บ นี่นะ
เฮ้ยเปลือกนะเปลือกนะ
สุดยอด ยอดสุดยอดสุดยอดไป โซยไป โซยไป โอ้โห โซยไป
อร่อย
อร่อยภาษา Vietnam ว่าอะไรครับ
อันงอน
อันงอนเอ โอเคครับ ปัง
นี่นะทุกคน อูนิเราสั่งกันไป7ตัว140,000แล้วก็หอยหวาน50,000แล้วก็หอยนางรม80,000เป็น270,000เนาะ
ไอหอยนางรม80,000เนี่ยสั่งทั้งหมด1โลนะ
เขาไม่คิดค่าทำด้วยเนาะ
ไม่คิดค่าทำครับผม
ถูกมากเลยอ่ะ
<laughs> หมดเงินไปเท่าไหร่200,000เท่าไหร่นะ
270,000
270,000เป็นเงินอยู่ที่415 บาท415 บาทกับอูนิล้นๆนะฮะ
นี่มันซีฟู้ดนะใช่ไหม
7ตัวเป็นๆหอยนางรมเป็นๆอีก12ตัว หอยหวานอีกประมาณ1จานนะฮะเป็นๆอร่อย
อร่อยมาก
ไปกันต่อครับร้านไหนจะเป็นร้านเด็ดนะฮะเนี่ยหน้าร้านจะเป็นแบบนี้หน้าร้านจะเป็นแบบนี้เอาไปดูได้เลย นี่หน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะฮะ สังเกตได้ง่ายๆ จะอยู่ติดถนน จะอยู่ติดถนน
เนี่ยจะมีโต๊ะตั้งขายอย่างนี้
เนี่ยจะมีโต๊ะแบบนี้ตั้งขายแบบเนี้ย เนี่ย ร้านบ้านๆเลยประหยัดดีอร่อยด้วยนะครับ ใช้ได้เลยครับ กับ อูนิที่ Nha Trang นะครับ ร้านเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สุดยอด โอเคครับ